ข้างหลังนี้นะ ออกข้างหลังนี้นะ ออกถนนเส้นใหญ่นี้นะ จะได้ไม่งงนะครับ ออกไปจะเจอสนามไดกอล์ฟเลี้ยวขวา
เก็บแรงไว้ เก็บแรงไว้
เรื่องที่หนึ่งเริ่มช้าไปครึ่งชั่วโมง เรื่องที่สอง
มา
ดึงเกมกันไปหมดเลยนะครับ เพราะนั้นช้า
โอเค
เร็ว
ไป
เกมจะพลิกแล้วเกมจะพลิกแล้ว
สามสิบวิ
เอ๊บอ่าสูดลมหายใจค่อยๆไป
เอาหายใจด้วยหายใจด้วยอย่า
ให้มันผ่านทุกสถานีก็พอแล้ว วาง
โอเควางไป
ไปเร็ว
เอ๊บช่วยเขาประคองนิดนึงครับ ช่วยผู้หญิงประคองนิดนึง แค่เขากล้ามานี่เขาก็สุดยอดแล้วต่อไปเขาจะติดหนึ่งในสิบของบริการหญิงประเทศไทยปึ๊บพอเลิกเชือกเร็วเชือกเชือกเอาช่วยก่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยนิดนึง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วดึงหลังนิดนึงให้เขาใช้แรงบ้างนี่